สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ ฉันรักเธอ มันเป็น สาม คำที่มหัศจรรย์มากครับ แรกๆฟัง คุณอาจจะรู้สึกตัวลอย หัวใจพองโต หน้าแดงซ่าน และเปลี่ยนไปด้วยอารมณ์หวานซึ้ง แต่หากวันเวลาผ่านไป สาม คำนี้อาจจะไม่ทำให้คุณรู้สึกลึกซึ้งเหมือนเดิมแล้วก็ได้ครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก วิธีที่ทำให้หวานใจรักคุณมากขึ้น เพื่อเติมไฟรักให้คู่ของคุณร้อนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง โพสต์รูปคู่เก่าๆ ไม่ต้องพูดอะไรมากว่าคู่ของคุณผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง กว่าจะมาอยู่เคียงข้างกันในวันนี้ ให้ภาพเล่าเรื่องจะดีกว่าครับ ลองเอารูปคู่เก่าๆ ลงใน Facebook หรือไม่ก็ ไอ จี ดูสิครับ รับรองเพื่อนๆ ต้องมาแซวแน่ๆ มันไม่ได้เป็นการโชว์ชาวบ้าน หรืออะไรหรอกครับ แต่มันเหมือนเป็นหลักฐานที่แสดงว่าคุณไม่เคยลืม และยังให้คุณค่าของวันเก่าๆ ความทรงจำระหว่างคุณกับเขายังเป็นสิ่งที่อยู่ในใจคุณเสมอมา นั่นนะครับ คือประเด็นหลักครับ ข้อที่สอง เล่าเรื่องที่ผ่านความน่ากลัวมาด้วยกัน ฟังแล้วคุณอาจจะรู้สึกขำ แต่ประสบการณ์น่ากลัวน่ากลัว หรือเรื่องร้ายๆ ก็ทำให้คนเราสามัคคีและรักกันมากขึ้นนะครับ เรื่องน่ากลัวน่ากลัวที่ว่านั้น อาจจะเป็นการไปเดินป่า หรือการท่องเที่ยวที่ยากลำบากที่ไปมาด้วยกัน เชื่อเถอะครับว่าถ้าผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาด้วยกัน แล้วนำมาทบทวนเล่าสู่กันฟัง คู่ของคุณจะรู้สึกรักกันเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวครับ ข้อที่สาม ป้อนคำหวานอย่าให้ขาด ไม่ต้องถึงขนาดหวานจนเลี่ยน หรือพูดคุยกันสองเสียงอยู่ตลอดเวลาหรอกครับ แต่แค่วันวันหนึ่งบอกรักบอกคิดถึงกันก็พอแล้ว อย่าคิดว่าคำพูดพวกนี้ไม่มีความหมายนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง ฉะนั้นหากมีโอกาสพูดก็ให้รีบพูด อย่าต้องมาเสียดายเวลาแล้วมานั่งร้องไห้ทีหลังกันเลยครับ ข้อที่สี่ เรียนรู้ความชอบของเขา แน่นอนว่าเขาอาจจะมีงานอดิเรกและความชอบที่แตกต่างจากคุณ บางทีอาจจะเป็นการดูหนังรัก การสะสมของเล่น หรือการเล่นดนตรี หรือสิ่งอื่นๆที่คุณไม่ชอบเอาซะเลย แต่รู้อะไรไหมครับว่า หากคุณเปิดใจแล้วได้ทำงานอดิเรกบางอย่าง ร่วมกับเขาแล้วก็ มันจะยิ่งทำให้พวกคุณผูกพันกันมากขึ้นเลยทีเดียวครับ แน่นอนนะสิครับ เพราะว่าพวกคุณได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันยังไงล่ะครับ ข้อที่ห้า ให้เขาเรียนรู้ความชอบของคุณ ก็ผลัดกันไงครับ ข้อเมื่อกี้คุณไปเรียนรู้ความชอบของเขา มาคราวนี้เขากลับมาเรียนรู้ความชอบของคุณบ้าง จะมีอะไรที่ดีไปกว่า การที่คนรักกันชอบอะไรๆเหมือนกันล่ะครับ นอกจากความรักของคุณทั้งคู่จะเพิ่มมากขึ้นแล้ว พวกคุณยังจะเข้าใจกันมากขึ้นอีกด้วยครับ ข้อที่หก มอบความสุขให้กันและกัน อะไรคือความสุข นิยามและความหมายของแต่ละคนนั้นย่อมไม่เหมือนกัน แต่ความสุขสำหรับคู่รักนั้น อาจจะเป็นการทำให้อีกฝ่ายยิ้มได้ในทุกๆวันละมั้งครับ ไม่ต้องให้อะไรกันมากมาย แค่รอยยิ้มนั้นก็คงเพียงพอแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ หก วิธีที่ทำให้หวานใจรักคุณมากขึ้น ก็อย่างที่บอกครับว่าเพื่อเติมไฟรักให้คู่ของคุณร้อนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ลองนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกลับมาบอกกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก แคมปัสสตาร์ ดอท คอม ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ